น่ารักมาก
สวัสดีจ้า น้องลูกตาล
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ถนนสิ้นสอง
พี่หลาเฮ็ดหยัง
เบิ่งอีป้อกับพี่อุ๋งอิ๋ง
นี่คือร้าน
เบิ่งพ่อกับพี่อุ๋งอิ๋ง
ครับ
ร้านดังที่สุดแน่ในอำเภอนางรอง
ครับ
เบิ่งอันใด เบิ่งตอนใดลูก
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ล่ะ ใส่แม่เบิ่งดูหัน
เว้าประวัติเพิ่นฟังนี่
โอ้ ตอนนี้พ่อเอาของไปฝากพี่อุ๋งอิ๋ง
อยากไปเจอพี่อุ๋งอิ๋ง
อยากไปเจอพี่อุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
อีหล่าเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งซุมื้อติเด้อนะ หรือจั่งใด
บางอันก็บ่เบิ่ง บางอันก็เบิ่ง
พี่อุ๋งอิ๋งแต่งตัวสวยปะ
สวย เบิ่งติ๊กต็อกดีกว่า
เบิ่งติ๊กต็อกดีกว่า เจอพี่อุ๋งอิ๋งบ่ลูก
อยากเจอ
อยากเจอ
ฮ้อนครับ
นั่นนี่คือสีสดใส สีสันสดใสดีแท้ เอามา เอามา สาธุ เอาละพรเนาะ ขออนุโมทนากับทีมงาน FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ แล้วก็ทีมงานสาวน้อย ที่ถวายน้ำเย็นดื่มแด่พระสงฆ์ ก็ขอบุญกุศลก็จงหนุนนำถึงทุกท่านทุกคน ขอให้มีความเจริญในหน้าที่การงาน พบแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต เดินทางตลอดปลอดภัยทุกท่านทุกคน บุญรักษา ธรรมะรักษา แล้วก็พระธรรมพระสงฆ์มาปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน เจริญเจริญ รับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกท่านเนาะค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC อีหล่าปายเนาะจ้า FC ของทุกๆท่าน บ้านทุกฮัก บ้านฮักทุกๆบ้านนะจ๊ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เปิดใจรับ
น้องเต้ยเด้
ส้มงัวเตยอีก ส้มงัวส้มหมูของคำมอดค่ะ อีกอย่างหนึ่งละ ที่บ่แม่นกาแฟเนาะจ้ะ ทุกท่านสั่งเข้ามาก็เป็นออเดอร์เข้ามา มื้อนี้
ผู้น่ารัก
เตยจัดส่งให้เรียบร้อยจ้ะ จัดส่งให้เรียบร้อยแล้ว ออเดอร์ที่ท่านโอนเข้ามามื้อนี้เนาะจ้ะ เตยจะโยกไปเป็นของมื้ออื่นค่ะ มื้อนี้อย่าเฮ็ดตามออเดอร์ที่สั่งมานะคะ ก็ส่งเรียบร้อยเบิดแล้วล่ะ ส่วนของมื้ออื่น ท่านที่แจ้งโอนเข้ามาแล้ว เตยจะโยกไปเป็นของมื้ออื่นค่ะ บ่ว่าส้มเนื้อส้มหมูท่านใดสนใจทักเข้าไปที่เพจส้มงัวคำมอด ส้มงัวคำมอดเด้อจ้า เดี๋ยวจะเข้าไปตอบ จะมีแอดมินเข้าตอบ ร้านกาแฟเตยก็เปิดคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ร้านกาแฟก็เปิดคือเก่า บ่ได้ปิดเด้ ท่านใดอยากอุดหนุนกาแฟ อยากสนับสนุนกาแฟเป็นกำลังใจให้ต้าวลูกตาล กะแจ้งความประสงค์มาได้เด้อจ้า กาแฟก็เปิดคือเก่าจ้า บ่แม่นเปิดรับตั้งแต่ส้มงัวส้มหมูเด้อจ้า ส้มเนื้อ ไอ้ส้มเนื้อเนาะ ท่านใดได้ชิม ท่านใดได้ชิม อย่าลืมมารีวิวให้แหน่เด้อจ้า อย่าลืมมาบอกต่อๆ กันแหน่ เพราะว่าบางท่านก็เพิ่นย้านว่าซื้อไปแล้ว ได้ไปแล้วสิมีแต่ใบตองจั่งซี้นะจ้ะ อาจสิห่อบ่สวยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้นั่นดอก เฮากินทางใน <laughs> แซ่บบ่แซ่บจั่งใดติชมให้มาได้เด้อจ้า ติชมกันมาได้เด้อจ้า เพราะว่ามันเป็นสูตรของพี่มอดเนาะ เฮาเฮ็ดตามสูตรของพี่มอดเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่คอยให้กำลังใจค่ะ คอยซัพพอร์ตทั้งด้านจิตใจและทุนทรัพย์เนาะจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า ส่วนของมื้ออื่นเนาะ ของมื้ออื่น ถ้ามื้อนี้ทุกท่านที่สั่งออเดอร์เข้ามา เตยจะโยกไปเป็นของมื้อถัดไปเด้อจ้า เพราะว่าของมื้ออื่นน่ะเต็มแล้ว ออเดอร์ของยอดมื้ออื่นน่ะจ้ะเต็มแล้วจ้ะ เตยถ้าผู้ท่านใดสั่งเข้ามา เตยจะโยกไปเป็นของมื้อใหม่เนาะจ้ะเนาะ ช้าแหน่จักหน่อย แต่ว่าถ้าเตยกำลังไหว ถ้ามีคนซอยเตยกำลังเตยไหว เตยก็อาจจะส่งให้พร้อมกันนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าถามว่ายอดออเดอร์น่ะเต็มแล้วค่ะ ของมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบพระคุณ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนซัพพอร์ตเรื่องทุนทรัพย์ แล้วก็ซัพพอร์ตกำลังใจเนาะค่ะ ซัพพอร์ตด้านจิตใจ มีความสุขค่ะ ได้เฮ็ดในสิ่งที่เจ้าของมักเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ พ้อกันคลิปใหม่จ้ะ สวัสดีจ้า ขอบพระคุณค่ะ ส่งเรียบร้อยแล้วจ้า ทั้งหมดเก้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เก้าบ้านเนาะจ้ะ ทุกๆ ท่าน เก้าบ้านค่ะ ถ้าออเดอร์ของมื้ออื่นเนาะจ้ะ ออเดอร์ของมื้ออื่น จะส่งให้เนาะค่ะ ที่สั่งเข้ามา มื้ออื่นเตยจะส่งให้ค่ะ ส่วนวันนี้ เรียบร้อยจ้ะ ส้มงัวคำมอด ท่านใดที่ได้ส้มเนื้อไปเนาะจ้ะ ไอ้ถุงมัน เฮาซีลถุงไปจั่งซี้ ถ้าไปถึงน่ะ ถุงมันจะพองออกนิดนึงนะจ๊ะ ถุงมันจะออกจากกันนิดนึง บ่แม่นปัญหาเด้อจ้ะ ข้างในบ่ได้เสียเด้อจ้ะ กินได้คือเก่า <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ออเดอร์มื้อนี้ส่งเรียบร้อยค่ะ เก้าบ้าน ขอบพระคุณจ้ะ สวัสดีจ้า